เอาอีกมุมหนึ่งครับท่านผู้ชม ช่องของเราก็พามาดู ลูกแมวน่ารักสองตัว หลับสบายเป็นหยินเป็นหยางกันอยู่อย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับ หลับสบายเลยขอดูใกล้ๆหน่อยนะ ทำไมมันหลับสบายอะไรอย่างนี้ไม่ทุกข์ไม่ร้อนอะไรกับใครเลย ครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ สัตว์โลกผู้น่ารัก หลับสบายเลย นะครับขอ ดูใกล้หน่อยสิรบกวนหน่อยเอา ครับแหม ครับผมมาอยู่ด้วยกันพี่กับน้องหรือเปล่าครับ หลับสบายเลยนะ ครับท่านผู้ชมครับทางช่องของเราก็พาท่านผู้ชมมาชมสัตว์โลกผู้น่ารัก ครับ เอานอนต่อนอนต่อไม่รบกวนแล้ว นะครับ ครับก็มอบ ภาพสวยๆให้กับทุกท่านนะครับเอาขอนอนต่อละอาจจะหลับต่ออีกแล้วแหมกวนจังเลย ครับเอาขอหลับแล้วครับท่านผู้ชมครับเราก็จะรบกวนก็เพียงแค่นี้แหละ นะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ พบกันในคลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ